พะนะ เลยว่าบ่จ้างดอก อั่น เราอายุเฒ่ามาเราเรียนรู้ด้วยตนเองนี่ล่ะ เรียนรู้ด้วยตนเองมันจั่งค่อยสิรู้อันใดผิดพลาดอันใดบ่ผิดพลาด เรียนรู้ด้วยตนเองนี่ล่ะก็เอา อั่น เปิดเบิ่งนำ อั่น ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเก่งมาเราก็เฮ็ดตามขั้นตอนเขาเจ้าบอกนั่นล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์สอน YouTube ทั้งหลายก็ได้ ข้าก็ได้เรียนรู้จากนี่ล่ะ เรียนรู้จากเพิ่น ค่อย อั่น ถ่ายทอดเป็นวิทยาทาน สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะทุกท่าน ขอบคุณ6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องโอ้ยมาแล้วมาแล้วเพิ่นเปิดการมองเห็นแล้วมื้อนั้นนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวก็บ่ใครมีคนมามื้อนี้เปิดการมองเห็นแล้วขอบคุณ AI ขอบคุณพี่ยูเด้อพี่น้องขอบคุณ FC ทั่วโลกทั่วไทยเด้อผู้ข้าได้มีคนมาเบิ่งแล้วเลิฟๆเลิฟๆพี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องคันบ่ลองก็บ่รู้เขาให้ อั่น มาทดลองก็สิทดลองลองเบิ่งเขาให้มาวันที่3วันที่1ถึงวันที่31 204ติแล้วก็วันที่1ถึงวันที่31 204ติ2024เออ2024เว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง <coughs> มื้อนี้บ่ค่อยดีปานใดนี่บ่ทันได้ไปซักเสื้อผ้าให้นายอยู่ย้านเขามาฮ้องเอิ้นอยู่นี่คันสิถิ้ม อั่น <coughs> เสลดหลายหลายมื้อนี้อันนั้นหมอเขายกเลิกอันยาที่เป็นซองๆน่ะอยู่โรงพยาบาลบัดนี้เขาสิให้กินยาเม็ดเพราะผู้ข้าเคยกินยาเม็ดหลายเที่ยมันบ่กระเตื้องบ่กระตึกเลยมันล่อให้หายใจดังวีดๆคือแมวนี่อันนี้ก็เจ้าเสือไปนอนอยู่ไสบุนี่เขาเห็น อั่นปักตะกร้าใส่ อั่นใส่คลิปเรา อั่นที่เราอันนั้นก็เลยเห็นคลิปแมวเราเพราะว่าเราเฮ็ดแมวนำเนาะแมวเจ้าเสือกินนั่นหัวอาหารดีดีหัวอาหารนั่นที่มาเป็นแบบนี้ก็เลย อั่นเอามา อั่นแมวมักกินพี่น้องแมวมักกินเจ้าเสือมักกินมักกินกินอาหารอุดมสมบูรณ์คันว่าตั้งแต่ไปซื้อมาให้เขากินแบบนี้เขามักมักมันเป็นถุงแบบสีอันที่ผู้ข้าปักตะกร้าไปแมวผู้ข้ามักคือหยังผู้ข้าก็เลยเอามา อั่นให้พี่น้องเราเบิ่งเพราะว่าไปซื้ออยู่เซเว่นอยู่บ่เซาจักเทื่อแมวมักกินแบบนี้แมวมักกินพี่น้องกินดีดี กินแล้วก็นอน แมวผู้ข้าก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เอา มาทางพี้อีกแล้วพี่น้อง มาทางพี้อีกแล้ว เข้าทั้งสองช่องแล้ว ช่องนี้ก็เข้า ช่องนั้นก็เข้า เข้าทั้งสองช่องแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีค่ะ ลุงโหมด ขอบคุณหลายๆ เด้อลุงโหมด มาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโหมด ข้อยขึ้นเทิงสองบ้านเด้อพี่น้อง ข้อยขึ้นเทิงสองบ้าน ขึ้นเทิงบ้านนั่นบ้านนี้ ขึ้นเทิงสองบ้าน ขึ้นเบิดซุบ้านพี่น้อง ผู้ใดล่ะมาสั่งเป็นแท้พี่น้อง เดี๋ยวก็ไปเบิ่งก่อน โอ้ เข้าร่วมวันที่ 7 มีนา 204 204 ก็ปีนี้ติล่ะ เดือนมีนา มีนา โอ้ เข้ามาได้โดนเติบแล้ว เข้ามาเดือนมีนาเนาะ เข้ามาได้โดนเติบแล้ว เอาตามสบายพี่น้อง เอาตามสบาย เอาตามสบายเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อลุงโหมด รออันเลิฟหา ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอาตามสบาย เอาตามสบายพี่น้อง